สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอยู่เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาจัดกิจกรรม ฉลองครบรอบ หกพัน Subscriber ของช่องผมเองนะครับ ก็ช่องโคจิมีผู้ติดตาม หกพัน Subscriber นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับ ผมที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจดีๆนะครับ ผมก็จะมาจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการฉลอง หกพัน Subscriber ของผมเนาะ ก็กิจกรรมนั้นก็คือนะครับผม ให้คุณผู้ชมนะครับผมตัดต่อรูปภาพตัวละคร Line Rangers ในแบบสไตล์ของตัวเองนะครับผมจะเอาตัวละครต่างๆมาผสมปนเปกันแบบว่าให้เป็นตัวละครแบบแบบใหม่เลยแต่แต่ว่าก็คงคอนเซปต์ของตัวละครนั้นๆไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้แล้วกันนะครับผม ก็มันจะมีประมาณนี้แหละนะครับที่ผมหามาได้นะครับ แล้วก็อาจจะเอาพื้นหลังเป็นการใส่ skill ของตัวละครอะไรต่างๆ เข้ามาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นการอ่าแคปรูปอ่าการใช้ skill ของตัวละครนั้นๆ แล้วก็เอาการตัวละครอื่นๆ มาใส่เป็นแปะรูปอะไรก็ได้ แต่ให้เนียนๆนะ ถ้าใครทำให้แบบเป็นตัวละครที่เนียนได้ผมผมก็จะให้คะแนนเยอะนะครับผม แบบนี้เนาะผม อ่างานอ่าอ่ารูปภาพเนี่ยคือกิจกรรมเนี้ยผมเน้นการตัดเนียนๆแล้วก็ การทำให้แบบมันรูปภาพมันเท่มันเก๋แล้วก็แบบมีสไตล์นะครับผม คืออันไหนที่ผมทำให้ว้าวได้ก็คือว้าวเลยนะครับ ผมก็ได้คะแนนนะครับแบบได้คะแนนแบบดีๆไปนะครับผมแบบนี้นะ เพราะว่าที่ทำอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเลยคือที่ผมจัดกิจกรรมแบบนี้เพราะว่า รหัสนี้นะครับเป็นรหัสที่สวยเลยทีเดียวนะครับ มีชินจังกับฮิกับฮิมาริด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือผมไม่รู้ว่าจะทำกิจกรรมอะไรแล้วนะครับผมเพราะว่า ผมจัดกิจกรรมฉลองครบรอบอ่าอ่าหนึ่งพัน sub สองพัน sub สามพัน sub สี่พัน sub ห้าพัน sub ห้าพัน sub แล้วก็มาจนถึงหกพัน sub ซึ่งกิจกรรมมันไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมผมก็แบบคิดกิจกรรมนี้ออกแบบให้มันไม่ซ้ำเนาะคุณผู้ชมจะได้แบบไม่เบื่อกันนะครับผมนะอาจจะยากไปหน่อยสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยตัดต่อเป็นเนาะแต่ก็ทำไงได้ครับผมเพราะว่าผมเลือกมาแล้วนะครับ ก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะครับใครที่อยากได้รหัสนี้นะครับ ก็ใครที่สามารถชนะได้นะครับผมก็จะได้รับรหัสนี้ไปเลยนะ นั่นก็คือชินจังและก็ฮิมารินะครับผมป้ายเหลืองนะเลเวลสี่สิบห้านะครับผมมีสลิอัศวินอ่าขาวด้วยนะในเดือนนี้นะครับผมเป็นตัวใหม่เป็นตัวใหม่ของเดือนนี้เลยนะ แถมแถมด้วยกล่องข้าวด้วยนะครับผมเพราะว่าแพ็กเกจ อ่าเริ่มต้นผมเติมได้กล่องข้าวนะครับ แล้วก็ผมเปิดตั๋วมาได้แค่เซเลสวินขาวก็เลยเอามาแจกดีกว่านะครับ ตามจริงก็อยากแจกตั้งนานแล้วนะแต่ว่าไม่มี ไอ ดี ไหนที่อยากแจกได้ แต่ ไอ ดี นี้มันเกลือผมก็เลยแจกได้นะครับผม ก็ได้เติมแพ็กเกจเริ่มต้นไปแล้วนะ เติมให้กับเริ่มต้นไปแล้วนะครับผม ส่วนช่องทางการส่งประกวดส่งเข้ากิจกรรมนะครับ ก็ทางเฟซอ่าแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับผมในใต้คลิป และก็จะส่งจะส่งใน Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับสองทางสองทางเลยนะ ส่งทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับผมผมก็จะดูหมดเลยทุกทางนะครับ ทั้งอ่า Facebook ส่วนตัวและก็แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ สามารถส่งได้เลยนะในของกล่องข้อความหรือว่าข้อความ Messenger อะไรก็ได้นะครับ โอเคเนาะแต่แนะนำส่งใน Messenger ดีกว่า Messenger แล้วก็กล่องข้อความทางเพจนะครับ จะได้อ่านจะได้ดูง่ายๆนะครับผมแล้วก็เอามาขึ้นโชว์ในคลิปได้นะครับ ผมก็จะรวบรวมรูปภาพของแต่ละคนที่ส่งมาเข้าประกวดนะเอามาในคลิปด้วยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียด ไอ ดี นี้ดีกว่านะครับ ไอ ดี นี้นะครับผมก็ comeback ตัวนี้อ่า comeback login ผมทำหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ภารกิจได้รับ สามสิบ ตัว แล้วก็กบดำมาต้าหนึ่งตัว แล้วก็กบแดงหนึ่งตัว แล้วก็ขนนกเจ็ดสิบห้าใบนะครับ กาชาก็เปิดไปแล้วนะครับผม เปิดไปแล้ว เปิดเกียร์แล้วก็อะไรต่างๆอีกมากมาย ส่วน quest นะครับผม quest ทำไปแค่หนึ่งร้อยบี้นะครับผม เหลืออีกสี่ร้อยบี้เลยนะครับผม ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าผมผมเปิดเกียร์ไปแล้วสองร้อย ruby แล้วก็เปิดเจสสิก้าลุ้นแสงไปแล้วหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบี้ก็เอามันหมดไปแล้วสามร้อย ruby ไง ก็เลยแบบน่าจะเก็บเพชรได้เยอะอยู่ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ สามพัน ruby แน่นอนนะครับผม น่าจะน่าจะได้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อย ruby ประมาณนี้นะครับผม ก็เอาไว้ลุ้นการันตีตอน collabo ได้นะครับ อันนี้คือผมเกลือมันรหัสนี้ผมเกลือมากเลยนะ ทั้งเปิดแพ็กเกจเริ่มต้นได้โค้ดของเข้าไม้ ทั้งเปิดเกียร์ได้เกลือ ทั้งเปิดแสงก็ได้เกลือนะครับผม ส่วนกบดำนะครับผมได้มีอยู่กบดำผมมีอยู่ห้าตัวนะครับ กบ hyper ไม่มี กบแดงมีอยู่สองตัวนะครับผมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน มีมูนการบินนะครับผมแล้วก็มีซารีดาวิชีมีอ่าซารีดาวิชีสองตัวนะครับผมมีซารีดาวิชีสองตัวเดี๋ยวผมขอเอามาในนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับ ดาวิชีสองตัวเลยฮะสุดยอดเลยจริงๆนะครับผม โอเค ส่วนกบแดงก็มีอยู่ห้าตัวนะครับผมกบแดงมีอยู่ห้าตัวนะ แล้วก็สลิปเป็ดด้วยนะครับสลิปเป็ดผมมีอยู่นะครับผม ส่วนนี่ไงผมเกลือมานานมาก ผมเกลือแบบเกลือมากๆเลยคุณผู้ชมเห็นไหม ห้าสิบแปดตัวนะเจ็ดดาวนะครับผม เกลือแบบเกลือไม่รู้ว่าจะเกลือยังไงเลยนะนะครับผม เดี๋ยวผมลืมสลับเป็นทีม A นะครับ สำหรับใครที่ได้ ไอ ดี นี้ไปก็แน่นอนครับผมปั้นต่อได้ยาวๆ เก็บตั๋วต่อได้อีกห้าเลเวลนะน่าจะใช่นะครับผมเสด็จหลักก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับผมเก็บแค่ตั๋วนะ ต้องบริหารดีๆนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้เนาะส่วนลี พี พี ก็น่าจะสูงสุดก็แค่ทองสามครับผม กิลก็เป็นกิลของกิลตัวนี้เลยครับผมผมจะยกให้เลยแล้วกันเพราะว่า กิลนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับผมมันเป็นกิลสำรองเอาไว้แบบให้คนเริ่มใหม่มาเข้ากันนะครับแล้วก็ ไอดีนี้เป็นหัวกิลด้วยนะ ก็สามารถบริหารได้นะครับผมผมไม่อยากลบเพราะว่า จะได้จะได้ตี guild raid ได้นะครับผมตอนนี้เลเวลสามสิบเลยนะเลเวลสามสิบทั้งคู่เลยนะสามสิบเอ็ด สามสิบโซน่าสามสิบ วิลสันสามสิบเอ็ดนะครับผม โอเคเนาะ ก็สามารถมาตี guild raid ได้นะครับผมสำหรับไอ้นี้เนาะ แล้วก็มีขนนก สองพันสี่ร้อย ruby เอ้ยมีขนนกอยู่ สองพันสี่ร้อย ขนนกนะครับผมประมาณเอานะ โอเคนะครับผมส่วนสมุดสะสมยังไม่ได้ผสมตัวละครเอาห้า ruby นะครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปจะสั้นเกินไปนะครับก็เดี๋ยวไปเล่น พี พี กันปิดท้ายดีกว่านะครับใน ไอ ดี อื่นนะ โอเคผมเดี๋ยวเรามาเล่นที่ ไอ ดี สลามครบเซตดีกว่านะก็ ไอ ดี นี้ก็พยายามเก็บ ruby เปิด collabo เปิดเกียร์ collabo นะครับผมเดือนหน้าเนาะมีหย่อยมีอยู่สี่ร้อย ruby นะครับผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ไม่ไม่แน่ก็อาจจะเติมอีกนะครับอืม คาโอรุแม็กลองดูแล้วกันเพราะว่า ทีมผมมีมิริมอยู่นะครับ damage หนักด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ชี้แจงเรื่องกิลด้วยนะครับใครที่อยู่กิลเทมเพสตัว X ตัวตัว S ตัวเล็กต่อท้ายก็อย่าลืมมาตี guild raid กันนะครับผม guild raid ก็มีคนตีประมาณสี่สิบคน เหลืออีกประมาณ เจ็ดถึงแปด คนที่ยังไม่ได้ตี guild raid นะครับก็ถ้าไม่ตีก็อาจจะเตะออกก็ได้นะครับผม ต้องช่วยกันนะต้องช่วยกันนะครับผมแต่ก็อาจจะไม่เตะออกก็ได้เพราะว่าบางคนก็ยังไม่ว่างนะครับผม เดี๋ยวคิดดูก่อนคิดดูก่อนเพราะว่า คือการที่แบบช่วยกันตี guild raid เนี่ยมันจะมันจะได้ของรางวัลดีๆนะครับผม ซึ่งกิลผมเนี่ยเกียร์คือแบบแต่ละคนก็ต้องการเกียร์ฟรีมาอัพดีๆนะครับผม บางคนก็มีตัว max ดีๆแต่ว่าไม่มีเกียร์ใช้ก็มีนะครับผมอย่างเช่นผมเนี่ย คือเกียร์ไม่มีนะครับผม ต้องช่วยกันตีนะต้องช่วยกันตีนะครับผม ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมตีตีกี่ดาบก็ได้นะครับผมซื้อ ruby ตีเอากี่ดาบก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมไม่ได้ห้ามนะครับผมอ่ายิ่งตีเยอะยิ่งดีนะครับผมแถมถ้าเกิดว่าใครทำคะแนนสูงสุดแบบช่วยช่วยแบบตีคะแนนบอสได้ดีที่สุดอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้อ่าเพชรม่วงเยอะเยอะกว่าทุกคนเลยนะ เขาจะให้ top นะครับผม top top damage นะครับผม แบบยิ่งเลเวลสูงก็ top damage ก็ยิ่งได้เพชรม่วงเยอะนะครับผม ตอนนี้อ่ากิลผมก็ top damage ประมาณสิบหกล้านนะครับผมก็คือคุณคาริสถ้าจำไม่ผิดนะ ส่วนอันดับอ่าส่วนส่วน ไอ ดี ผมก็อันดับยี่สิบกว่าๆสอง ไอ ดี แล้วก็อันดับ หกอันดับห้าประมาณ ไอ ดี ตำนานครับผมอันดับห้าอันดับสี่นี่แหละ สิบ damage สิบสามถึงสิบสี่ล้านเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผม เจสสิก้าถึกมากเลยนะผมไม่น่าสู้กับเจสสิก้าเลยนะครับผม คือริมูรุผมพอจะสู้ไหวอยู่แต่ว่า ทีมอื่นๆเนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะครับ โอเคเบิร์ดก็พอจะสอยล่วงอยู่ อ้าวทีมเขายังไม่ได้เก็บสมบัติเยอะขนาดนี้ ดูเอาแล้วกันนะครับผมความเถื่อนของเจสสิก้านะใครมีเจสสิก้าเท่ากับว่าคุณมีอามาเทเลสึด้วยนะครับผม มันเหมือนแบบเป็นตัวครบเครื่องแบบครบเครื่องมากๆนะคุณผู้ชม ถ้าใครมีเนี่ยบอกเลยว่าทีมแข็งแกร่งขึ้นโคตรๆครับ แต่ผมก็พยายามเอาริมูรุมาชนกับเจสสิก้านะ เจสสิก้ามันเป็นตัวล้วงแผงหลังนะครับผมแล้วก็ข้างหน้าด้วยแต่ว่ามันมันไม่ค่อยตีข้างหน้าหรอมั้ง โอเคเรียบร้อยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกิลผมนะครับใครที่อยากเข้ากิลผมก็สามารถขอเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะรับเอานะครับผม ตอนนี้มีแชทอะไรนี่โอเคโอเคไป ตอนนี้นะครับผมเลเวลกิลเลตโซน่าเลเวลสี่สิบแปดผมตีแทบไม่เข้าบอกคุณตรงๆนะครับตีแทบไม่เข้าวิลสันเลเวลสามสิบเจ็ดผมก็ตีแทบไม่เข้าเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ damage สูงสุดก็คือคุณคลาริสนี่ไงสิบหกล้านส่วน ไอ ดี เวลตำนานผม damage สิบสามล้าน ส่วนอ่าราฟาเอลแล้วก็คิริโตะผม ไอ ดี สลามแล้วก็ ไอ ดี damage สามธาตุเอเลนอยู่ด้วยมี damage ประมาณหกร้อย หกล้านกว่าๆใกล้เคียงกันเลยนะครับผม ก็พยายามมาตีกิเลสช่วยกันนะครับผมใครที่อยู่กิวผมเนาะ เอ้ยจะว่าไปอ่าเลเวลกิวผมก็เลเวลหกแล้วนะครับ ต้องต้องต้องเลเวลสิบให้ได้นะต้องทันคนอื่นนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยเลเวลกิวผมเลเวลแค่เลเวลอ่า เลเวลกิวผมเลเวลหนึ่งนะครับผมตอนนี้ตีกิเลสมาคือเลเวลหกคือมันเยอะมากๆครับผมขนาดขนาดผ่านไปแค่สองวันนะเนี่ย คือวันนี้ผมอัดวันอังคารนะครับผมอัดวันอังคารนะ โอเคครับผมลุยลุย let's go นะครับผมเลเวลเก้าสิบเนี่ยโอ้เลเวล U เก้าสิบเนี่ย คือโหดมากๆเลยนะครับผมโหดจริงๆนะครับ ใครเลเวลสูงเนี่ยยิ่งได้เปรียบนะถึงแม้ว่าตัวจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อัตราการผลิตและก็อัตราการผลิตขีปนาวุธอะคือสูงมากนะครับ ในลีกล่างๆเนี่ยคือแพ้แพ้มากๆเลยครับผมใครที่แบบเลเวลต่ำๆนี่คือแพ้เลเวลสูงๆเยอะมาก เพราะว่ามันมันไม่ค่อยมีเกียร์ไงแต่ว่าผมพอมีเกียร์อยู่แล้วก็พอจะสู้ได้อยู่นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมมา พี พี พอหอมปากหอมคอแล้วก็มาบอกว่าจะจัดกิจกรรม หกพัน Subscriber นะครับผม รหัสทองสามพอดีเลยนะครับอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมยิ่งคนเยอะก็ สนุกนะครับผมก็จะมีผลงานมาโชว์ในคลิปได้นะครับผม โอเคนะครับผมก็ กิจกรรมนี้ ครบรอบหกพัน sub ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่เข้ามากดติดตามให้ผมนะครับ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาดูคลิปผมให้นะครับผมแถมยังกดไลค์ให้อีกนะครับ แล้วก็คือคนที่กดกระดิ่งเนี่ยคือผมขอบคุณมากเลยนะ มันแจ้งเตือนในการ stream นะผมก็มีคนบางคนที่แบบมาดู stream ผมด้วยนะครับ แบบมารอดูผม stream อ่ะตอนที่ผมยังแบบเพิ่งตั้งค่า stream เสร็จอะไรแบบนี้คือมีคนมารอดูผมประมาณสองคนสามคนเนี่ยผมก็ชื่นใจมากๆเลยนะครับผม พอเริ่ม stream ก็มีประมาณยี่สิบคนสิบห้าคนมาดูแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผมคือแบบดีจริงๆนะครับผมที่มีคนดูดีๆแบบนี้ครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามากดติดตามผมตลอดนะครับแล้วก็จนถึง หกพัน Subscriber แล้วครับผม เป้าหมายต่อไปก็คงจะเป็น เจ็ดพัน Subscriber แหละเนาะ ตอนนี้ หกพันสองร้อย ตอนนี้ Subscribe ผม หกพันสองร้อย sub นะครับผมก็อีก แปดร้อย sub ก็อีกยาวไกลนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย